สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงปัญหาที่เราเจอในเครื่อง Poco M3 คือแตะหน้าจอแล้วมันทำงานอย่างคิดไม่อย่างคิดมันพูดไม่ถูกเลย <laughs> มันก็แตะแล้วต้องคิดนิดนึง มันรวนหรืออะไรหรือเครื่องมีปัญหาอะไรประมาณนั้นเราจะรู้สึกอย่างนั้นนะอันเนี้ยมันก็จะแบ่งออกเป็น2ประเด็นสิอย่างแรกคือ เครื่องมันรวน <laughs> หรือว่าอย่างที่2คือมันมีปัญหาในเรื่องการแตะปัญหามันมาจากอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะอันเนี้ยเวลาเราสัมผัสหน้าจอแล้วแตะเนี่ยแตะปุ๊บ แล้วมันไม่มาแล้วยังไงอะไรเงี้ยคือทัชมันไม่ลื่นอ่ะมันไม่ตอบสนองนิ้วเรามันไม่อย่างที่นิ้วเลยเราจะจิ้มแล้วจิ้มมันต้องมาดิอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันไม่มามันน่าจะมาจากอะไร อันเนี้ย ต้องบอกเลยอย่างแรกที่ผมแก้นะผมไม่แก้ในเครื่องผมแก้นอกเครื่อง นอกเครื่องยังไง อ๋อผมแก้ในการเปลี่ยนฟิล์มก่อนเลยอย่างอื่นไม่ค่อยนึกถึงอ่ะไปตั้งค่าข้างนอกข้างในอะไรเงี้ยผมไม่ค่อยทำนะอันนี้เป็นสูตรผมไม่สนใจอย่างอื่นเท่าไหร่ผมสนใจแต่ฟิล์ม สังเกตได้ว่าฟิล์มเนี่ยหน้าจอเนี่ยเขาให้มาปกติเนี่ยฟิล์มหน้าจอที่มันติดมากับตัวเครื่องเนี่ยมันมักจะมีคุณภาพที่ พุ่งตรงนะไม่ดีมันไม่ดีพูดเลยไม่ดี <laughs> ไม่ดีแล้วทำไงเราก็ไปซื้อฟิล์มสิ ในความชอบส่วนตัวเราชอบฟิล์มด้านแล้วไปหาในตลาดมันก็ไม่ค่อยมีแล้วถามจะซื้อยี่ห้ออะไร ก็ไปนั่งหามันต้องให้มันดูมีแบรนด์นิดนึงไอ้ประเภทแบบโอ้โห no brand จากจีนเลยก็สยอง กลัวมายิ่งไปกันใหญ่อะไรเงี้ยนะเอาให้มันมีแบรนด์สักนิดนึงต้องบอกว่าไม่ได้ค่าโฆษณาเลยนะจะบอกให้เราเห็นว่า มันดีนะแล้วมันก็ไม่แพงง่ายๆคือฟิล์ม ด้านมันเป็นด้านกระจกอ่ะเป็นกระจกนี่มีแต่กระจกเว้ยไม่ฟิล์มธรรมดาแพงกว่า แปลกมากเลยฟิล์มธรรมดาแพงกว่าฟิล์มกระจก ก็ไม่รู้จะว่าไงก็ต้องซื้อของถูกไว้ก่อนเอาง่ายๆราคาถ้ามันซื้อในไทยไม่เกิน100รวมส่งอ่ะเอาง่ายๆไปหาเอาก็แล้วกันเก็บภาพมาให้ดูอันนี้เราก็ เอายี่ห้อเนี่ยแหละเนี่ยอันนี้เนี่ยนะเราก็ AG ยี่ห้อ AG เขาไม่รู้ดีไม่ดีผมว่ามันโอเคนะหลังจากติดลงไปแล้วเนี่ย เฮ้ยทัดโอเคเอาเวลาติดก่อนเดี๋ยวเอาเวลาติดเนี่ยนะก็แกะฟิล์มออกก่อนแกะฟิล์มแต่แล้วเนี่ยผมก็จะเอา ซิลิโคนน่ะใส่ไปในเครื่องทำไมต้องใส่ด้วยล่ะ เคยติดแล้วไอ้ฟิล์มกระจกมันหนาแล้วมันไปขัดกับ เคสซิลิโคนนะเข้าใจไหมแล้วเคสซิลิโคนไปค้ำจนฟิล์มกระเด้งขึ้นมาเป็นฟองอากาศเลย เราก็เลยใส่ซิลิโคนก่อนเมื่อใส่ซิลิโคนแล้วก็เอานี่เขามีกระดาษเช็ดมาเราก็ฉีกเบอร์1เสร็จเช็ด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 ฉีกเบอร์2เสร็จเช็ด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  เช็ดให้มันสะอาดและที่สำคัญในจุดที่เราเปลี่ยนนะเรานั่งเปลี่ยนฟิล์มตรงไหนเนี่ยนะ ขอความกรุณาอย่าเปิดพัดลมไม่มีแอร์ไม่มีพัดลมไม่มีลมพัดไม่มีอะไรทั้งนั้นให้มันนิ่งๆที่สุดเท่าที่จะนิ่งได้เพราะอะไรเวลาลมพัดฝุ่นมันมาครับผมติดลงไปแล้วเดี๋ยวฝุ่นเต็มหน้าจอจะหาว่าไม่บอก เราก็ทำให้มันนิ่งๆเราติดเสร็จปั๊บ นี่ติดเสร็จก็โอเคนะมันด้านดีนะเนี่ย ด้านดีอ้าวด้านดีอันนี้ต้องบอกเลย หลังจากติดแล้ว โอเคเลยเรารู้สึกว่าโอ้สัมผัสปุ๊บมาปั๊บสัมผัสปุ๊บมาปั๊บอะไรอย่างเงี้ยนะรู้สึกว่าเครื่อง ต้องจะบอกไม่มีปัญหาก็ไม่ได้ในบางจุดก็ มันก็คิดๆอยู่เหมือนกันมันทำให้เรารู้สึกแยกออกเลยว่า สัมผัส ที่มีปัญหา แล้วไม่มีปัญหาจากฟิล์มมันหายไปแต่ปัญหาที่ถ้าเกิดเครื่องมันต้องคิดนานเนี่ยเครื่องมันค้างหรือว่า <laughs> CPU มันหรือว่าอะไรเซิร์ฟเวอร์ของแอปมันมีปัญหาเนี่ยมันอีกเรื่องหนึ่งนี่อีกเรื่องต้องแยกกันนะมันไม่ใช่ว่า มันไม่จะมารวมกันไม่ได้มันบางทีเราใช้โทรศัพท์แล้วเรางงอะตกลงพี่มีปัญหาที่ touch screen หรือว่ามีปัญหาที่เซิร์ฟเวอร์พี่มีปัญหาในแอปพี่นะหรือว่าเครื่องโทรศัพท์ผมมีปัญหา CPU ทำงานไม่ได้อย่างที่คิดอันนี้ต้องแยกกันแต่ว่าอันนี้ต้องบอกว่าหลังจากเปลี่ยนฟิล์มเป็นฟิล์มด้านของยี่ห้อนี้แล้วเราใช้งานก็ อย่ารู้สึกได้ว่าสัมผัสมันดีขึ้น รูดปุ๊บมาปั๊บแตะปุ๊บมา บางทีปั๊บบ้างไม่ปั๊บบ้างก็จะรู้เลยว่า ไอเนี่ยบางทีมันอินเทอร์เน็ตเราช้ามันก็บางทีก็มันก็คิดเหมือนกันนะอันนี้ก็ต้องแยกออกไปแล้วก็จะรู้สึกได้ว่าโอเค touch screen เราเริ่มหมดปัญหา นั่นแหละวิธีแก้ปัญหา touch screen ผมรวน touch screen แตะแล้วมันไม่ได้อย่างคิดเนี่ยนะก็ ขอแนะนำครับมันไม่ใช่ยี่ห้อโปโค3อย่างเดียวหรอกยี่ห้อมือถือไหนก็เหมือนกันพี่ถ้าพี่สังเกตว่าฟิล์มพี่เนี่ยนะมันเป็นฟิล์มที่ติดมากับเครื่องเนี่ยนะ แล้วเวลาสัมผัสพี่มีความรู้สึกว่าสัมผัสแล้วมันไม่ได้อย่างที่คิดไม่ได้อย่างใจอ่ะแนะนำว่าเปลี่ยนเป็นฟิล์มด้านอาจจะซื้ออย่างผมก็ได้หรือจะไปซื้อยี่ห้ออื่นก็ตามใจ บางยี่ห้ออื่นบางทีมันแพงอ่ะแพงก็แพงเกินไอ้ถูกก็ถูกจนสยองไม่แน่ใจว่าใช้ได้หรือเปล่า หรือพี่จะลองเสี่ยงหรือคนที่ลองเสี่ยงแล้วเคยซื้อยี่ห้อจีนแบบ no name มาใช้เลยเนี่ยนะแล้ว เป็นยังไงก็คอมเมนต์บอกหน่อยก็ได้นะผมก็อยากรู้เหมือนกันนะผมไม่กล้าลองเพราะจริงๆแล้ว ยี่ห้อนี้มันก็ไม่แพงนะมันไม่เกิน100ผมว่ามันก็โอเค ผมก็ซื้อเอายี่ห้อนี้แหละประมาณนี้สำหรับวิธีแก้ปัญหาของผมในเครื่อง Poco M3 สัมผัสแตะมันไม่ได้อย่างใจ ฟิล์มมีปัญหาพี่เปลี่ยนฟิล์มครับท่านแล้วก็เจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ